สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโอมลอคอกฎหมาย The New Gen นะครับวันนี้ท่านอยู่กับพบนะครับอาอาจจะเห็นว่าเฮ้ยมาคนเดียวหรอนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ วันนี้นะครับพบมากับแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับที่จะทำเรื่องภาษีนั้นให้เป็นเรื่องง่ายเออน่าสนใจไหมนะครับเพราะว่าภาษีเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนอาจจะบอกว่าอุ้ย ไม่ชอบนะครับยากตัวเลขคำนวณมีสี่สิบอนุนู่นนี่นั่นประมวลรัษฎากรก็หนาใช่ไหมครับงงมากนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาทำภาษีนะครับให้เป็นเรื่องง่ายนะครับโดยวันนี้เนี่ยทางรายการของเราได้รับเกียรตินะครับจากอาจารย์จอมนะครับคุณวรวงศ์ระฆังทองนะครับมามอบประเด็นทางภาษีที่น่าสนใจ สำหรับประเด็นใน อี พี นี้นะครับหลายท่านนะครับช่วงนี้เนี่ยจะได้เคยได้เห็นข่าวว่าเฮ้ยตอนนี้สรรพากร ได้บอกแบงก์หรือธนาคารเนี่ยนะครับว่าจะต้องมีการจัดส่งรายงานธุรกรรมต่างๆ คำถามคือเฮ้ยเราในฐานะบุคคลทั่วไปความลับของเรามันจะรั่วไหลหรือไม่แล้วมันจะมีผลประการใดบ้างน่าสนใจไหมครับถ้าเกิดพร้อมแล้วเราไปรับชมกับอาจารย์จอมกันเลย อ่าเราก็มาอยู่กับอาจารย์จอมแล้วนะครับตอนนี้ทีนี้เนี่ยอย่างที่พูดเมื่อกี้เลยนะครับว่าขณะนี้นะครับสรรพากรได้มีการเรียกให้ธนาคารนะครับมีการส่งข้อมูลธุรกรรมทางการเงินให้สรรพากรนะครับอาจารย์จอมทีนี้
ครับ
คำถามก็คืออ้าวแล้วอย่างนี้ข้อมูลที่เป็นความลับของเรามันจะรั่วไหลออกไปหรือไม่นะครับเราต้องรับมืออย่างไรบ้างตรงนี้นะครับอาจารย์จอมมองยังไงบ้างครับสำหรับตรงนี้
ก็สำหรับข้อมูลที่สรรพากรสั่งให้แบงก์เนี่ยส่งข้อมูลให้กับสรรพากรในเรื่องของธุรกรรมทางการเงินเนี่ยนะครับ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบัญชีเงินฝากต่างๆนะครับนั่นก็เป็นกฎหมายใหม่ที่ออกมานะครับซึ่งก็เริ่มใช้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วนะครับสำหรับบุคคลธรรมดานะครับที่มีรายการเดินบัญชีเฉพาะฝั่งรายรับเนี่ย
ครับผม
นะครับ สามพัน รายการนะครับธนาคารทุกธนาคารก็จะต้องส่งข้อมูลเหล่านี้ให้กับกรมสรรพากรนะครับหรือนะครับหรือถ้ามีรายรับฝั่งเดียวเนี่ยนะครับเข้ามาสี่ร้อยรายการและมีรายรับเป็นจำนวนเงินเนี่ยนะครับเกินสองล้านบาทเนี่ยนะครับธนาคารก็จะส่งข้อมูลเหล่านี้ให้กับกรมสรรพากร
อืม ครับ ครับ
ทีนี้อย่างที่คุณภพถามว่าเอ๊ะแล้วเราข้อมูลเราจะไม่เป็นความลับอีกหรือนะครับก็ไม่เป็นความลับแล้วสำหรับสรรพากร
อ่า
นะครับเพียงแต่ว่าสรรพากรเองถ้าเกิดจะเอาข้อมูลเราไปเปิดเผยที่อื่นเนี่ยก็มีความผิดเช่นเดียวกัน
อืมเพราะฉะนั้นเราก็สามารถไว้วางใจได้ระดับหนึ่งนะคือเขาตรวจสอบได้แต่ว่ารับรองว่าข้อมูลเราเนี่ยไม่ได้รั่วไหลออกไปที่อื่นแน่นอน
ใช่ครับก็วางใจได้อย่างมากเลยนะครับไม่ใช่ระดับหนึ่งเลยนะครับเพียงแต่ว่าถามว่าแล้วคำถามถามต่อมาว่าแล้วสรรพากรเอาข้อมูลเราไปทำอะไร
ครับ อ่า ครับผม
นะครับก็เอาไปวิเคราะห์เอาไปส่งข้อมูลประเมินในเรื่องของ Big Data นะครับก็เอาไว้เป็นฐานข้อมูลในการวิเคราะห์จัดเก็บภาษีต่อไป
อืม อ่า นะครับทีนี้พอทราบอย่างนี้แล้วอย่างนี้ใครบ้างนะครับที่จะได้รับผลกระทบจากการตรวจสอบครั้งนี้ครับ
ครับ ก็คิดว่าบุคคลธรรมดาทั้งหมดเลยนะครับลุงมาป้ามียายแม้นพี่สมชายขับรถวินมอเตอร์ไซค์โดนหมด
อืม อ๋อ หรืออาจจะพวกเราหรือใครก็ตามนะครับ
ทุกคนครับที่มีรายรับเข้าธนาคารเนี่ยนะครับ สามพัน รายการขึ้นไปนะครับและหรือนะครับถ้าเกิดว่ามีสี่ร้อยรายการและสองล้านบาทอย่างเมื่อกี้ที่ว่านะครับฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่มีการโอนเงิน
อืม ครับผม
เข้าธนาคาร
ครับผม
ที่เข้าเงื่อนไขตามที่สรรพากรกำหนดเนี่ยธนาคารจะส่งข้อมูลทั้งหมดซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดว่ามีการโอนให้โดยเสน่หาก็แล้วไปแต่ถ้าเกิดว่ามันมีรายได้เกิดขึ้นจากการโอนเงินต่างๆเช่นค้าขายออนไลน์
อืม ครับผม
นะครับขายของเราไปกินก๋วยเตี๋ย่วนะครับเดี๋ยวนี้พบเขาก็จะมีการเขาเรียกว่า
อา สแกน คิวอาร์ Code
สแกน คิว อาร์ Code บ้างโอนเงินเข้าบัญชีบ้างถ้ามันมีเกิน สามพัน รายการเมื่อไหร่เนี่ยนะครับข้อมูลเหล่านี้จะถูกส่งสรรพากร
อืม อืมแปลว่าแม่ค้าออนไลน์อะไรพวกนี้ก็ต้องระวังไว้อย่างนี้หรือเปล่า
ต้องระวังเป็นอย่างมากครับต้องระวังเป็นอย่างมาก
อ่าระวังไว้ <laughs> ครับผม
ครับ
อ้าวอย่างนี้ถ้าสมมติสุดท้ายมีภาระทางภาษีอย่างเงี้ยครับมันจะเกี่ยวข้องกับภาษีนิติบุคคลภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาอย่างไรไหมเอ่ยครับอาจารย์จอม
ครับในส่วนนี้ก็เป็นเรื่องของบุคคลธรรมดาครับพบ
อืม
นะครับก็บุคคลธรรมดาทั่วไปที่ค้าขายแล้วก็เราก็ไม่เคยยื่นเสียภาษีไว้ก่อนเลยเนี่ย
ครับผม
นะครับทุกวันนี้เนี่ยเราก็ต้องรู้แล้วว่าเราเนี่ยมีหน้าที่ที่ต้องเป็นประชาชนที่มีภาระหน้าที่ต่อประเทศคือต้องเสียภาษี
นะครับเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคน
เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนซึ่งถ้าเกิดเราไม่ได้ยื่นเนี่ยครับพบมันก็จะเป็นมีความอันตรายเกิดขึ้นแล้ว
<laughs> ครับผม อืม
นะครับเพราะว่าสรรพากรจะมีข้อมูลเราทุกอย่างเลย
ครับผม
นะครับว่าคุณค้าขายขายก๋วยเตี๋ยวคุณขายของออนไลน์ทาง Shopee ต่างๆเนี่ยนะครับและมีรายได้เข้ามาเนี่ยซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะมีรายได้แล้วเก็บเข้ากระเป๋า
ครับผม
นะครับแต่วันนี้เนี่ยเรามีรายได้แล้วเราก็ต้องสำแดงโดยการยื่นแบบภาษีบุคคลธรรมดา
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นภงดเก้าสิบหรือภงดเก้าสิบเอ็ด
ครับผม
นะครับซึ่งเหล่านี้เนี่ยก็ต้องถามว่าคนไทยทุกคนเนี่ยนะครับมีความพร้อมแค่ไหนซึ่งหลายคนก็บอกว่าภาษีเป็นเรื่องยากเข้าใจยากจังเลยนะครับแล้วก็ไม่เคยศึกษา
อ่า อ่าแบบไม่รู้ว่ายื่นยังไงอะไรยังไงใช่ไหม่ฮะ
ใช แล้วก็ไม่เคยเสียภาษีมาก่อนซึ่งต่อไปต้องระวังครับเพราะว่าเวลาเราเสียปกติเนี่ยที่เรามีรายได้เนี่ยภาษีมันไม่มากหรอกครับแล้วก็จ่ายกันนิดคนละนิดคนละหน่อยแต่เมื่อไหร่ที่เราไม่ได้จ่ายและสะสมไว้เนี่ยมันมีทั้งเบี้ยปรับและเงินเพิ่มซึ่งหลายคนเนี่ยเขาเรียกว่าจนเพราะภาษีมาหรือว่าหมดตัวเพราะภาษี
ครับผม ครับผม อืม อ่า ตอนแรกภาษีอาจจะไม่เยอะแต่เจอเบี้ยปรับเจอเงินเพิ่มเข้าไปอ่าทับแล้วทับอีกนะฮะ
อ่า ทับแล้วทับอีกก็หมดตัวกันหลายคนนะครับซึ่งเรื่องเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่เจ็บปวดของคนทั่วไปที่ไม่มีความรู้
อืม ครับผม
นะครับซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับเมื่อไหร่ที่มันเป็นกฎหมายเนี่ยประชาชนในประเทศนี้ต้องรู้ทุกคน
อ่าจะมาอ้างว่าไม่รู้กฎหมายไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้อ่าแล้วทีนี้ถ้าสมมติไม่ได้ชำระภาษีอย่างเงี้ยครับมีโทษทางกฎหมายอะไรหรือเปล่าครับอาจารย์จอม
นะครับ ครับ ก็มีโทษที่ว่าภาษีที่เราต้องชำระเนี่ยหนึ่งเราต้องเสียภาษีในส่วนนั้นใช่ไหมครับแล้วก็มีเบี้ยปรับมีเงินเพิ่มที่จ่ายล่าช้า
ครับผม อืม
นะครับซึ่งก็ เขาเรียกว่าภาษีเนี่ยสร้างความเป็นธรรมให้กับทุกคน
ครับผม
การค้าขายการแข่งขันจะได้เป็นธรรมเพราะหลายคนเนี่ยจ่ายเงินภาษีอย่างถูกต้องนะครับส่วนอีกคนนึงไม่เสียภาษี
อืม อ่า
นะครับก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ได้รับความเป็นธรรมฉันจ่ายทุกวันเลยนะฉันเลยต้องขายของแพงกว่าเธอไงนะวันนี้ก็มีความเป็นธรรมเท่าเทียมกันทีนี้เราต้องบริหารจัดการเรื่องภาษีให้ดี
ครับผม อืม อ่า
ครับ
ก็แล้วแต่นะต้องไปดูดีๆเรารู้ตัวแล้วว่าเราถูกตรวจสอบเพราะฉะนั้นเราก็ต้องวางแผนภาษีให้อย่างดีด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ทำตามหน้าที่ตามกฎหมายให้ถูกต้องในฐานะพลเมือง
ใช่ครับ
นะครับอ่านี่ก็เป็นสาระโดยรวมประจำวันนี้ที่อาจารย์จอมมาฝาก
ก็เป็นสาระดีๆนะครับ
ใช่ไหมครับ อ่า
ที่เราจะเอามาฝากครับคนที่ติดตามข่าวสารนะครับในเรื่องของกฎหมายภาษีต่างๆเนี่ยจะไม่รู้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะครับส่วนในเรื่องต่อๆไปที่เราจะคุยอาจจะเป็นเรื่องของโทษนั้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภาษีบุคคลธรรมดาหรือภาษีมูลค่าเพิ่มซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นมะเร็งร้ายที่ก่อตัวแล้วก็รักษายากนะครับถึงชีวิตได้เลย
อ่า อ่า ครับผม อ่า ถึงชีวิตได้เลยนะฮะอ่าอันตรายนะครับอันตรายเพราะฉะนั้นต้องตรวจสอบให้ดี
ครับ
นะครับนี่ก็สำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่เรียกร้องมาในเรื่องภาษีนะครับวันนี้อาจารย์จอมจัดเต็มมาให้เลยทีเดียว
ครับ
นะครับในสุดท้ายก็อยากให้อาจารย์จอมนะครับฝากช่องทางการเฮ้ยเผื่อมีประเด็นทางด้านภาษีอื่นๆน่าสนใจนะครับสามารถฝากเพจให้กับท่านผู้ชมได้เลยครับผม
ครับ ครับสำหรับเพจจอมโวนะครับก็เราจะคุยกันในเรื่องภาษีที่เป็นเรื่องยากเนี่ยให้คุยกันเป็นเรื่องง่ายนะครับเป็นภาษีง่ายๆสไตล์อาจารย์จอมนะครับก็ฝากติดตามในเพจจอมโวได้ครับ
ตรงนี้นะฮะตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวจะขึ้นมาเลยตรงนี้สามารถไปกดไลค์อะไรกันได้เลยนะครับฝากติดตามด้วยแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับผมและอาจารย์จอมก็ขอฝากประเด็นทางภาษีไว้สำหรับเท่านี้นะครับสำหรับสัปดาห์หน้าจะเป็นในส่วนของอะไรนะครับฝากติดตามกันด้วยสำหรับรายการโอมลอคอกฎหมาย
ครับ
The New Gen นะครับทุกๆวันศุกร์เวลาหกโมงเย็นนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ